สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเลื่อยต้นสะเดาอีกแล้ว เลื่อยลงให้มันโล่งๆหน่อย ต้นสะเดาใหญ่ น้ำท่วมท้องนาแล้ว เขาเกี่ยวข้าวไปหมดละ ต้นมะขามเริ่มโล่งแล้วจ้า ตรงนี้เราปลูกผักหวานไว้นะ ให้ดึงหรือยัง เดี๋ยวนะคะ เราไปดึงกิ่งสะเดาก่อน เดี๋ยวมันจะร่วงใส่ต้นผักหวานเรา ข้างล่างมีต้นผักหวานที่เราครอบครอบครอบไว้เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวไปดึงกิ่งก่อนนะคะ มัดเชือกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมดึงแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ร่วงลงมาแล้วจ้า ทับต้นยาเราเรียบร้อย อันนี้คือใบขู่ ใบขู่แล้วก็อังกาบหนู ทับเรียบร้อย โอ้ยไปเหยียบต้นผักหวานทำไมล่ะคะ อันนี้คือต้นผักหวานจ้ะ นี่ผักหวาน เราจะเอากระบอกครอบไว้ ผักหวานพันธุ์สีทองจ้า เราสั่งมาเม็ดละเจ็ดบาท เรามาเพาะเอง มันจะได้โล่งๆจ้า มันจะได้มองมาทางไกลๆจะได้เห็นบ้านเรา ซอยกิ่งสะเดา ซอยกิ่งมะขามลง จะได้โล่งๆ ไม่กลัวตายเหรอ วิ่งเร็วแท้ ล้มลงนั่นโอ้โหหมาวิ่งตัด ได้เก็บศพเลยนั่นน่ะ
แรก เขาออกเขาไปทริปกันในวันเสาร์ส่งสคริปต์ ไปออกทริปกัน
บ้านเราบรรยากาศดีๆนะคะ บรรยากาศดีจ้า เมื่อกี้เราปิดจมูก เอาผ้าปิดจมูกออกก่อน
วันนี้บรรยากาศ
ลมพัดเย็นสบาย
วันนี้บรรยากาศ
ซอยออกให้มันโล่ง มองจะได้เห็นบ้านเรามองมาไกลๆจะได้เห็นบ้านเห็นร้านโล่งๆเลย มีสวนหย่อมหญ้าหน้าบ้านมีต้นตะขบ มีต้นกาหลง มีต้นกล้วยต้นมะยม อันนี้ใบขู่จ้าต้นใบขู่ ถัดไปก็เป็นอังกาบหนู อันนี้อังกาบหนูจ้า อังกาบหนูนี้มันจะเป็นหนามนะ เนี่ยมีหนามด้วย ยาแก้โรคมะเร็ง ปลูกไว้ ปลูกไว้ทำยา ถ้าใครรู้ว่าเป็นโรคมะเร็งแล้วมาเอาไปต้มได้เลยคะ ที่บ้านเราปลูกไว้ เราหามาปลูกไว้ เป็นสมุนไพรดี แล้วก็อะไรนะต้น ทุเรียนเทศ ทุเรียนเทศได้อยู่จังหวัดเลยจ้ะ บ้านพี่สาวต้นใหญ่ ตอนแรกเขาก็เอา เม็ด เอาต้นกล้าไปจากจังหวัดฉะเทรานี่แหละค่ะ จากจังหวัดแปดริ้วนี่แหละค่ะ จังหวัดฉะเทราแปดริ้วนี่แหละ เขาก็ไปปลูกไว้ที่จังหวัดเลย อันนี้ต้นยาใบขู่ ใบขู่นี้สรรพคุณก็ปวดแข้งปวดขาหายจะต้มกินทุเลา หายทุเลา ใบขู่ ยอดอ่อนใบอ่อนเข้าไปทอดใส่ไข่นะคะ เนี่ยใบอ่อนๆอย่างเงี้ย ก็เก็บไปทอดใส่กับไข่ ไข่เจียว เก็บไปแล้วก็ล้าง ล้างให้สะอาดแล้วก็ หั่น ซอยซอยซอยแล้วก็ทอดใส่ไข่ ใบขู่นี่ก็เอาไปตากแดดให้แห้ง แห้งแล้วก็ไปคั่ว คั่วแล้วก็ทำเป็นชาได้จ้ะ ชาชงดื่มได้จ้ะ อันนี้เรากันไว้เวลาแขกเขาจะเข้ามาเหยียบผักหวานเรา เราไม่ให้เขาเข้ามา เราเอาท่อ พี ซี กันไว้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีดีจ้า กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า